ถ้าเกิดว่าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ยานอวกาศของเราจะพุ่งชนอุกกาบาตอย่างแรง
Hey, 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 hey. Hey. ช่วงเวลา ที่เราได้ผ่านอะไรมากมายด้วยกัน ไม่มีทางที่ฉันจะทิ้งเธอไว้ข้างหลังอย่างนั้น ไม่เคยบอกว่าฉันน่ะเป็นคนที่รักเธอแค่ไหนแค่อยากให้รู้ ฉันจะมีแต่เธอตลอด ฉันจะอยู่กับเธอตลอด ไป ฉันจะอยู่กับนายตลอด เมื่อไรที่ท้อจะมีฉันคอยประคอง ไม่ให้เธอนั้นหายจากไป ไม่ให้เธอนั้นหายไปจากฉันเลยแค่อยากให้เธอนั้นอยู่กับฉันก่อนได้ไหมล่ะไม่หายไปได้ไหมล่ะอยู่กับฉันทุกวันอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
Yo, sorry K R K bro. Got it.
เอาละสวัสดีหน่วย Among Us ที่ สี่ วันนี้ภารกิจของทุกท่านใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะเมื่อไม่นานมานี้หน่วย Among Us ท่านอื่นๆ ทั้ง Among Us ที่ หนึ่ง สอง สาม ได้ไปสำรวจบนยาน แต่ปรากฏว่าหน่วย Among Us หนึ่งและ สอง ได้เสียชีวิตทั้งหมด แต่ยังมีหน่วย Among Us ที่ สาม ยังเหลือเพียง สอง ท่าน แต่หนึ่งในสองนั้นมีฆาตกรอยู่ ผมจึงได้ขอสั่งให้ทุกท่านไปสำรวจและตรวจหาคนที่เป็นฆาตกรบนยานนั้น และแน่นอนจะไม่ให้ไปด้วยตัวเปล่า ผมได้แถมอุปกรณ์สุดพิเศษให้เป็นชุด ไฮเทคโนโลยีที่ยิ่งกว่าไฮเทคโนโลยี เอาเป็นว่า การไปครั้งนี้ให้ทุกท่านระวังตัวด้วย ส่วนผมจะเป็นคนไปส่งพวกท่านเอง และจะรอดูผลที่นี่
โอ้โอเคครับ เอ่ออย่าเนย มานี่มานี่ เธอคิดยังไงเนี่ยถึงชวนฉันมาที่องค์กร Among Us อะไรเนี่ย
ก็ฉันอะอยากขึ้น เอ่อจรวดอวกาศอะ
บ้า นี่มันเป็นการสืบหาฆาตกรนะเว้ย
ก็ทำไงได้อะแต่ก็ได้ขึ้นนะ
หนังผี เออขึ้นฟรีแต่ไปเจอฆาตกรก็ไม่คุ้มป่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เอาจริงๆเนี่ยชุดสูทพวกเธอที่ใส่อยู่ตอนเนี้ยมันก็ safe ระดับหนึ่งแล้ว เว้นแต่ว่าฆาตกรคนนั้นน่ะจะไปทำอะไรเกี่ยวกับสารเคมีที่อยู่บนยานอะนะ
เออแล้วจะไปกันยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปส่งเอง
โอโอเคครับ งั้นก็ทางนำเลยครับ
นำทางหรือเปล่า
นำทางหรือเปล่าครับ
เออเล่นมุกเล่นมุก
แล้วแล้วมันอ๋อนี่ไง
หลงทางเว้ยเฮ้ย
หัวหน้าครับผมกลัวจังเลยครับผม
ไม่เป็นไร
เออ อู้ยานอวกาศ
เฮ้ยจริต
เฮ้ย
จรวด
อ๋ออ๋อครับ
อันนี้คือถังอะไรครับ
ถังน่าจะเป็นถังไนโตรนะ
อ๋อออกซิเจนเหรอครับ
ออกซิเจนหรือเปล่าครับ
ขอแนะนำให้รู้จักนะนี่คือยาน เอฟ วัน เป็นยานปฏิบัติการใหม่ล่าสุด
ครับ
จรวดเนี่ยบินรอบดวงอาทิตย์ได้เลยนะสองรอบเลยล่ะ
ดูกระจอกอะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไรจริงๆก็ไม่ใช่ฉันสร้างหรอกนะ
เอาเฉย เออเข้าไปเร็ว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 
ครับ
ทุกคนเข้าไปเลย
มามาลิฟมาลิฟมาลิฟ
ฉันไปด้วย
มันมาเล็กจังอะครับ
โอเคครับทุกคนครับก็หัวหน้าได้สั่งการให้ผมเป็นหัวหน้าหน่วยที่นี่นะครับก็คือหัวหน้าหน่วย Among Us
Among Us
ที่สี่ เอ่อก็คือผมจะออกคำสั่งทุกคนนะครับให้ไปทำหน้าที่ของแต่ละคน
ครับครับ
ได้เลยครับผม
อ่าสวัสดีครับนี่ใช่หน่วย Among Us ที่สามหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่พวกคุณรอดตายกันมาได้นี่คือผมขอสอบถามเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ครับว่ามาครับ
ได้อยู่แล้วครับ
อันที่จริงแล้วเนี่ยคือหน่วยของคุณเนี่ยมาทั้งหมดกันกี่คนครับ
ห้าคนครับ
แสดงว่าตายไปสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมคุณไว้ครับ
ครับผมว่าไงครับ
แสดงว่าตอนนี้ฆาตกรก็ยังเหลือกับพวกคุณคือหนึ่งในสามคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ผม
ก็เป็นไปได้
ผมจับพิรุธไม่ได้เลยอ่ะเออ คุณน้ำเงินฟ้าครับ
ว่าไงครับ
อืมคุณเห็นอะไรที่มันดูมีพิรุธที่นี่ไหมครับ
อืม
พอจะให้ข้อมูลผมได้ไหม
ผมไม่น่าเห็นเลยครับ
ไม่ไม่ไม่แล้วเพื่อนคุณที่ตายสองคนตายที่ไหนบ้างครับ
คนหนึ่งรู้สึกว่าน่าจะตายที่ห้องวงจรปิดครับ
และอีกคนหนึ่งล่ะครับ
อีกคนหนึ่งผมไม่แน่ใจครับ
เอ้าแล้วเจอศพหรือยังครับ
เจอศพเอ่ออีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องวงจรปิดครับ
อ๋อแต่ยังไม่เจอศพอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคถ้างั้นก็คุณผมจะเรียกคุณว่าอะไรดีอะตัวประหลาดเออคุณสีประหลาดครับ
ผมเนี่ยสีประหลาด
ใช่ใช่ผมขอเรียกคุณสีประหลาดจะได้ไหมครับ
ก็ก็ได้ครับ
เออคืองี้ครับคือหน่วยเราเนี่ยมาเพื่อจะสืบหาว่าใครเป็นฆาตกรของเอ่อที่นี่ครับ
อ๋อครับ
ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวถ้ายังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ
โอเค
โอเคครับเอ่อคุณคุณลุง
ครับผมว่า
คุณลุงคุณถนัดหน้าที่อะไรมากที่สุดครับ
อ๋อหน้าที่ของผมเหรอครับอ่าผมว่าผมถนัดเติมเชื้อเพลิงมากที่สุดครับ
ถ้างั้นคุณไปเติมเชื้อเพลิงเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวยานนี้จะไม่สามารถเดินไปต่อได้
ได้ครับผม
คุณน้ำเงินครับ
เออครับ
คุณถนัดอะไรมากที่สุดครับ
เอ่ออยู่เฉยๆครับ
ถ้างั้นคุณไปเป็นหน่วย support แผนกพยาบาลเลยครับ
ครับผม
ครับเอ่อคุณเหลือง
ครับผม
เหลืองเตอะเลยนะครับเอ่อคุณถนัดอะไรมากที่สุดครับ
เอ่อสอดส่องนะครับผม
สอดส่องเหรอครับถ้างั้นผมแนะนำให้คุณไปไปที่ห้องกล้องวงจรปิดครับแต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวผีนะครับเพราะว่าบนโลกนี้ไม่มีผีครับ
อืมผมจะเชื่อได้ยังไงครับ
คุณหรือคุณกลัวผี
นิดนึงครับ
เอ่อถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาพระให้คุณห้อยโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับไปเลยครับเดี๋ยวผมเอาพระไปตามไปให้ครับผมอ่าคุณฟ้าครับ
ครับครับครับ
คุณคุณคุณถนัดอะไรมากที่สุดครับ
อ่าชอบส่องดูสาวครับ
ถ้างั้นคุณต้องไปดูดาวผมผมผมให้คุณไปดูดาว
เออเออก็ได้วะ
ครับอ่าเนย
คะ
เธอมาเป็นเลขาให้เรา
เอ้าไม่ถามเขาบ้างเหรอว่าเขาถนัดอะไร
เธอถนัดอะไร
กิน
นั่นแหละไม่น่าถามเลย เอ่อถ้างั้นพวกคุณสามคนก็ไปทำหน้าที่ตามที่พวกคุณเคยทำกันได้เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
ครับ
หลบครับหลบครับผมจะทำหน้าที่ผมครับ
โอ้หน้าที่อะไรครับ
ทิ้งขยะครับทิ้งขยะออกออกออกอวกาศครับ
อ๋อเหรอไหนคุณลองทิ้งหน่อยอ๋อครับโอ้เยี่ยม
เก่งจังเลยอ่ะ
คุณคุณเดี๋ยวผมขอลองทิ้งบ้างดิ
ค่อยๆครับค่อยๆครับเดี๋ยวคันโยกหักครับ
โอ้สุดยอดมากเลย
อืมนั่นมันดาวฤกษ์นี่นาเฮ้ยแต่มันอยู่บริเวณใกล้ยานมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมันลอยมาชนโลก mark ไว้ดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่โลกสินี่เราอยู่บนยานอวกาศเออ
เฮ้ยบาดซบจริงๆเลยเปิดได้แต่โปรแกรมแต่กล้องวงจรเสือกเปิดไม่ได้เฮ้ยเงยขอหลับหน่อยแล้วกัน
โอ้ยเครื่องร้อนอีกแล้ว
ฮ่าต้องรีบเติมเชื้อเพลิงแล้วเดี๋ยวไม่ทันเติมเติมเติมเร็วๆ ฮ่านี่แหละแจม
เออนี่เราต้องงอ support คนที่ไม่สบายเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
อืมดีนอนพักดีกว่า
อ้าว
เธอเธอ
ว่าไง
เราว่าเราไปห้องสังเกตการณ์ดีกว่าไหมอ่ะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะจะได้หาอะไรทำ
ใช่ เออคุณคุณไว้อุ้ยหลับคาที่ทำงาน ไปยายเนยห้องสังเกตการณ์น่าจะอยู่ตรงตรงไหนว่าลืม ตรงนี้ ตรงนี้แหละไป อาชืบเฮ้ย
รอด้วย
เร็วเร็วอ๋อ คุณคุณคุณลุง คุณลุง
ฮะ ว่าครับมีอะไรครับ
อุ้ยร้อนมากเลยอ่ะที่เนี่ย
เออมันเป็นห้องเติมเชื้อเพลิงครับผมร้อนธรรมดา
โอ้ยคุณสู้ๆนะครับ
ครับผม
เออเฮ้ยคุณแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเรายังจับไม่ได้เลยว่าฆาตกรคือใครอ่ะ
ครับพวกคุณสองคนก็ระวังไว้นะครับ
ได้เลยครับ ไปยายเนย เฮ้ย องค์กร Among Us นี่มัน แปลกๆนะเธอ
อืมก็ฉันก็ว่างั้นแหละ
อุ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ย อุ้ยหน้าไม่มีอ่ะ คุณ ที่นี่ที่ไหนครับ
อ๋อที่นี่คือห้องพยาบาลครับส่วนถ้าตรงไปทางนี้เป็นห้องควบคุมครับ
เอาเหรอไอ้มาผิดทางยายเนย
อืม มันจะไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้แต่เขาดูก่อนละกัน โอ้
ว้า
เธอ
ว
สุดยอดมากอุ้ยแสบตา เออถ้างั้นผมขอสแกน ตัวก่อนนะครับจะได้รู้ว่าพบเชื้อหรือเปล่า
อ่าโอเคครับ
โอเค ฮึบ อ้า ยังไง สแกนสิ
วิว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 
ไปยังไงเออ
ปะ
โอเคครับผมไม่พบเชื้อนะพบหรือเปล่าครับคุณหมอ
อ่า
ไม่พบครับ
ไม่พบเชื้อ
ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าไม่พบสมองอ่ะโถ นึกว่าจะมีมุกไป
เชื้ออะไรเหรอ
เชื้อไงเธอน้ำเชื้อ
ไว้
<laughs> ไป เดี๋ยวเรา ไปดูห้อง สังเกตการณ์กันเถอะเอ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ เอ้าอย่าได้เร็วๆเดินซ้าจริงๆ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรเหรอ
มันคือที่ทิ้งขยะเธออย่า
อุ้ย
ที่ทิ้งขยะแบบรวดเร็ว ฮะเอาคุณ คุณ
อืมว่า
เออผมผมหิวข้าวอ่ะคุณคุณมีพอจะมีเสบียงไหมอ่ะ
อ่าฮะ หิวข้าวอ่ะ
ใช่ครับ
เออพอดีเลยผมติดตัวมาพอดีเลย
เฮ้ยเนื้อ
ไปไป
โอ้เนื้อกินบนอวกาศได้ด้วยอ่ะ
แต่แต่ระวังลอยนะ
เอาหาย หาย
รีบรีบรีบ
หาย
ไปเอาอยู่อยู่กับคนเนี้ย
อ้าว
จะได้เอามา อุ้ย
ได้ไหมได้ไหม
จะว่าไปแล้วคุณไม่ใช่ฆาตกรใช่ไหม
จะใช่ที่ไหนล่ะผมทำงานหน้าที่ผมเนี่ย
อ๋อแล้วคุณสังสังเกตว่าใครผิดปกติมากที่สุดในกลุ่มของคุณสามคนนะ
คุณคุณจะไปบอกใครนะอันนี้อันนี้สาระ
ครับ
คือว่า ผมสงสัยไอ้ไอ้ประหลาดอะที่คุณเรียกไอ้ไอ้ประหลาดประหลาด
อืมเหรอ
ใช่ใช่ผมไม่ค่อยสนิทกับมันอะมันมันมันไม่ค่อยสุงสิงกับคน
โอ้ถ้างั้นก็เออจะว่าไปกิ่งนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
เป็นสัญญาณนิรภัยนะ
แบบแนวเอาไว้เรียกประชุมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่เวลามีเรื่องด่วนหรือเรียกประชุมก็ใช้กิ่งนี่แหละ
ถ้าเกิดว่าเราจับคนร้ายได้เราทำไมไม่โยนโอ้
โอ้โหกะแล้ว
อย่างนี้เขาก็มากันหมดดีครับ
ใช่ครับเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวแล้วเขาจะมาแล้วครับมากันแล้วครับ
โอ้ยเอา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกลับไป
ไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรกลับไปกลับไป
มาโอ้มา
มีอะไรหรอก
ลับไปกลับไปกลับไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ อ๋ออันนี้เอาไว้เรียกประชุมเหรอครับคุณ
ใช่ใช่
หัวแตกเลยแดง
เอาเฮ้ยไม่ใช่ผมซะหน่อย เอาใจเลย
เราจะไปเรียกมันอีกทำไม
ตายแล้วเดี๋ยวเขาก็ไป
มาอีกแล้ว
มีอะไรหรือเปล่ามีอะไร
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกลับไปกลับไปทุกคน
กดอีกครั้งทำไม
กดทำไมเนี่ย
เนย
กลับไปกลับไป
ระวังไว้ไอ้แดง
ยังยัง
ไม่ใช่ผมเปล่าไม่มีอะไรครับ
มาแล้วคุณผู้หญิง
โอ้
ไม่มีอะไรหรือเปล่าครับอ๋อยังไม่กดดีกว่า
ยังเออคุณ
ว่า
อันนี้เอาไว้ประชุมเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ้ยอย่างนี้ผมเสนอนะครับถ้าเกิดเราจับฆาตกรได้เราโหวตออกให้ออกนอกอวกาศดีกว่าไหมครับ
ใช่ครับโยนโยนมันทิ้งออกอวกาศไปเลยครับ
เยี่ยมถ้าผมเจอแล้วผมจะโยนออกนอกอวกาศเลย
ดีครับดีครับผมสนับสนุน
ครับ
ผมโหวตหนึ่งเสียงครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคุณไว้
เจอกันเจอกัน
ไปเยเนย
คุณเอาคนนี้ไปด้วยครับ
เยเนย
ว่าไง
วันวันหลังอย่ามือบอลนะ
เร็วขึ้นมา ไปไปห้องสังเกตการ อาชิปะเลเฮ
เอ้ยคุณครับผมเจอใครก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใครหรอ
เนี่ยใครเนี่ย
ใครวะ
อุ้ย
เอ้า คุณ
คุณคือใครอ่ะอยู่ดีเข้ามาห้องผมเฉยเลย
เฮ้ยหรือว่าคุณจะเป็นฆาตกร
ฉันไม่ได้เป็นซะหน่อยนะ
เอาแล้วมาจากไหนอ่ะตอนแรกมันมีอยู่กี่คนว่างงเลย
ตอนแรกเหมือนจะมีอยู่
ห้า
อ่า
ของเขาอ่ะมีห้า
หกเออเขาเขามีห้าเรามีหก
เขามีห้าเรามีหกแต่นี่มาจากไหนงง
ฉันเผลอไปหลับในห้องเก็บของน่ะ
ห้องเก็บของเฮ้ยหรือว่าคุณจะเป็นอมองอาร์ตที่สอง
ใช่นะ
อมองอาร์ตที่สองอ่ะแสดงว่ายังมีคนรอดอีกเหรอครับเฮ้ยแปลกเฮ้ยหรือเจเนย หรือว่าเขาจะเป็นฆาตกรอ่ะ
ก็น่าสงสัยอยู่นะ
อ่ะเธอชื่ออะไรอ่ะ
เออเราชื่อแพนกวินน่ะ
แพนกวิน
กลิ่น
ชื่อก็ไม่น่าเป็นมิตรแล้วอ่ะเธอ
อืม
อืม
เราต้องสังเกตเขามากๆนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมเก็บ
ไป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 เจเนยไปอ่ะคุณ คุณน้ำเงินฟ้าครับ
ครับว่าไงครับ
ว่าแต่ห้องสังเกตการณ์อยู่ที่ไหนครับ
เอ่ออยู่ข้างหลังคุณนะครับ
โอเคครับเอ้ยอย่าเนยอย่ามือบอล อ่าเฮ้ยโอ้คืองามแท้เนาะ
ไหน
อืมดูดิ โอ้ เฮ้ย คุณ คุณ
คุณ
โอ้ลุกขึ้นมาได้เฉยโอ้แขนขาดคุณ
เฮ้ย
เออไอตัวปะปะ
เอ้าตัวปะ ยังไงออกมาออกมาออกมา
เออ
เออเราเจอคนตาย
แล้วอ่ะ เออทำไงอ่ะ
เฮ้ยเธอ
ประกาศต้องประกาศ
รู้รู้รู้แต่ว่าอย่าพึ่งอันนี้ไม่ใช่ที่ประกาศ
อ้าว
เจนยหรือว่าอันนี้จะเป็น Among Among Us ที่สามที่บอกว่าตายเจอศพหนึ่งแล้วยังไม่เจอศพอีกหนึ่งคือคนนี้หรือเปล่า
อ๋อ เออใช่น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวเราไปเรียกน้ำเงินฟ้ามาก่อนคุณน้ำเงินฟ้าคุณ
ว่าครับ
เอ่อคุณเจอศพเพื่อนคุณละหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคนที่ตายอีกหนึ่งคนคุณยังไม่เจอศพใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมเจอแล้วครับมาดูนี่ ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้างั้นผมกดปุ่มประชุมเลยนะครับ
กดเลยครับ
โอเคไปคุณคุณไป จะช่วยทันไหมเนี่ย โอ้ยคุณคุณคุณไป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 ประชุมประชุมประชุม
ประชุม
เดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มให้ ประชุมประชุมประชุม
ประชุม
ประชุมครับ พอแล้วพอแล้ว กดครั้งเดียวพอ
ประชุมอะไรกัน
มีอะไรหรอโอ๊ย
มีอะไรกัน
คืองี้ครับฟังทุกคนฟังผมนะ
เฮ้ยอะไรครับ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 
ทุกคนฟังผมนะครับตอนนี้ผมเจอคนที่หนึ่งในสองคนที่ตายไปก็คือในกลุ่ม Among Us ที่สามของพวกคุณนะครับของคุณไว้อะใช่ครับผมเจอเพื่อนคุณแล้วและผมสงสัยคนคนหนึ่งครับ หุบปากกันครับหุบปากก่อนผมสงสัยคนคนหนึ่งครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มาเขาบอกว่าเป็น Among Us ที่สองซึ่งเขาชื่อว่าเพนกวินครับ
ฮะ
ฮะ
ใช่คุณเคยเห็นไหม
ไม่เคยเลย
ผมเคย
ใช่
ตอนที่รวมผมก็ไม่เห็นนะ
ใครก็ไม่รู้อะ
เอาละคุณไว้
ผมเคยแต่ผมเคยแต่เออ ผมเคยแต่ได้ยินชื่ออะ
ผมว่าผมสงสัยคุณนะครับ
เอ๊ะ
โอ้ยทุกคนออกห่างก่อน
นี่เหรอ
ใช่ใช่ เป็นฆาตกรหรือเปล่า
ทำไมตอนผมมาผมไม่เห็นคุณเป็นใคร
ก็เราหลับอยู่ตรงห้องเก็บของตลอดเลยอะแล้วไม่มีใครปลุกเราน่ะ
ไม่มีใครปลุกเหรอเอาไงดีอะเดี๋ยวจะใครโหวตโหวตใครดีอะ
คุณไม่กินข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมนายเพิ่งมาวะ
เออทำไมนายเพิ่งมานายตัวประหลาด
มาตั้งแต่แรกแล้วแต่พวกนายไม่เห็นต่างหาก
ไม่เห็นเหรอเออเอางี้เอางี้เดี๋ยวฉันจะบอกอะไรให้นะนายสีน้ำเงิน
ฮะเออครับครับ
นายไปเก็บศพที่ห้องสังเกตการณ์ด้วย
เออเออเออครับ
ไป เอาเป็นว่าฉันยังไม่โหวตใครนะแต่ถ้าเกิดว่าฉันจับได้แล้วก็ฉันจะโหวตออก
ใช่ โยนทิ้งออก
โอเคครับ
ยานเลย
ใช่ใช่ใช่คุณไว้โอเคถ้างั้นทุกคนแยกย้าย
โอเคครับผม
กลับไปประจำที่ทุกคน
ส่วนคุณเพนเพนกวินเดี๋ยว
ขยองเลย
คุณต้องตามเรามา ตลอด
ได้ได้เลยสิ
เออ อย่าเลย เดี๋ยวเธอช่วยดูเพนกวินตลอดด้วยนะ
ได้เลย
โอเค ต่างคนต่างไปทำงานแล้วอ่ะเดี๋ยวผมช่วยทิ้งขยะครับ ย่าๆเออครับ
ค่อยๆค่อย คันโยกมันเก่าแล้ว
อืมชีพจรเราก็ปกติดีนี่หว่า
เดี๋ยวนายก็ตายแล้วล่ะ
เฮ้ยเติมเชื้อเพลิงดีกว่าวันนี้อารมณ์ดีจริงๆเลย
เออเลย
ฮะ
เชื้อเพลิงเป็นไงบ้างอะ
ก็โอเคนะ
แต่เราไม่โอเค
เพนกวิน
ว่าไงคะ
ตามฉันมา
โอเคค่ะ
ยายเนย
ว่าไงฮะ
อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวฉันจะว่าจะไป เออเสียงอะไรอ่ะ ได้ได้ยินเหมือนฉันไหม
คงจะเป็นหลุมอากาศ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเธอจับตาดู คนนี้หน่อยเพราะว่าฉันก็สงสัยเหมือนกัน โอเค
นั่งคุณเลย เนี่ยมานั่งนี่
ลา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็ว่าจะไปเช็คครับว่าเขาเก็บศพเสร็จยังครับ
อ่า
อะไรของคุณ
เปล่าครับก็ไม่รู้อ่ะเห็นกวางสาวไปเจอกันครับบ๊ายบาย
ไปเพนกวินมานี่ เออเก็บศพเสร็จยังครับคุณน้ำเงิน
ศพคนกระยองเลยแหละ
อุ้ย เฮ้ยใครเอ้าคุณประหลาด
ว่าไงครับ
เออทำไมคุณอยู่ไม่เป็นที่เลยครับ
ก็ผมงานเยอะอ่ะ
โอเคครับ
ไปแล้วผมรีบ
เอาครับ อุ้ย
อะไรของเขานะ
เว้ยเก็บศพแล้วด้วยเช็ดเลือดก่อน เอาเธอเอาเก็บ กลัวไหมเนี่ยกลัวเลือดไหม
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ
อ๋อไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะด้วยนะ โอเคอันนี้ไว้ไปทำอะไรวะเนี่ยอ๋อสังเกตการ อืมจะว่าไปข้างนอกมันก็ น่ากระโดดเล่นเหมือนกันนะว่าไหม
ฉันไม่คิดว่างั้น
ไปเถอะ อืมไปที่หน่วย support ดีกว่าเพราะว่า อ่ะคุณเดี๋ยวผมไปส่งมันอันตราย
โอเคครับไปกัน
เอ้าอะไรมาเดินไปเดินมาอ๋อ อืม ตื่นตื่นจ้าเอ๋ bye bye กล้องหน่อย <laughs> เฮ้ยอย่าไหน
ว่าไง
เป็นไงบ้างมีพิรุธอะไรไหมคนนี้
ก็ วันๆเขาไม่ทำอะไรเลยอ่ะเขาก็ยืนเฉยๆอ่ะ
แล้วก็ทิ้งขยะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวละเดี๋ยวละเออตามมาเร็วๆคุณโอ้
ตามอยู่ครับ
เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น
อะไร
เย้ยออกมาออกมาด่วน
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
เอาคุณคุณน้ำเงินมานี่ เฮ้ยคุณลุงตายแล้วตายตาไม่หลับด้วยอ่ะ คุณลุงเอ้ยคุณน้ำเงินเก็บหน่อยนะครับ เออตามมานี่ เอ๊ะเดี๋ยวแสดงว่าฆาตกรอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่แล้วให้ตายเถอะ อย่าบอกนะว่าเออ จริงด้วยหมอตาย
หมอตาย
คุณน้ำเงิน
อะไรอีกแล้ว
คุณน้ำเงินหมอตาย
ห่างกันสักพักตายเหรอ
ใช่ห่างกันสักพักตายเลยดูดิคุณเก็บ คุณเก็บศพด้วยเฮ้ยผมไปแล้ว เฮ้ย อ่ะคุณเก็บศพเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาประชุมกันนะครับเดี๋ยวผม
ผมเก็บจนจะเป็นสับปะเหร่อเนี่ย เราไปทำสับปะเหร่อแทน
ผมเชื่อแล้วว่าคุณไม่ใช่ฆาตกรคุณอยู่กับผมตลอดเวลา เอาแล้วเงียบคุณอย่าเงียบดิผมกลัว อย่าได้ อย่าได้
ไง
มีคนตายอีกแล้วหมอตายแล้วก็คุณลุงตาย
เอ๊ะ
ใช่ครับคุณไว้
เฮ้ย ประชุม
โอ้กด
ยาโอ้โห
ทุกคน
ผมมาเร็วมาก เหลือกี่คนนะ
ตอนนี้เหลือกี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมาเรื่อยๆครับเหลือเหลือเหลือคุณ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 เหลืองคุณเหลืองยังไม่ตายหรือเปล่า
นี่ไงมาคนนึงแล้ว
โอ้คุณมาช้าอีกแล้วนะคุณตัวประหลาด
ก็ผมอยู่ไกลอ่ะ
มาดิ ฟังผมทุกคน อ่าผมขอถามก่อนว่า เออคุณ น้ำเงินฟ้าอยู่กับใคร
เออเมื่อกี้ผมอยู่คนเดียวครับนั่งเติมน้ำอยู่ฮะ
มาอยู่ฝั่งนี้ครับพอผมเรียกชื่อแล้ว เออคุณคุณไว้ อยู่กับใคร
ผมอยู่กับคุณผู้หญิงคนเนี่ย
โอเคมาอยู่ตรงนี้ครับ
เนี่ยพยานผม
โอเคเราฉันเชื่อใจเธอนะ เออแล้ว คุณเหลือง
ผมอยู่ในห้องวงจรปิดคนเดียวครับ
คนเดียวเหรอโอเคถ้างั้นคนที่อยู่คนเดียวไปอยู่มุมของคุณเหลืองเลยไป ใครที่อยู่คนเดียว
เอ่อ
อ้าวคุณตัวประหลาด
แดง
ครับ
คุณอยู่คนเดียวเหรอ
ก็ใช่สิครับผมทำงานข้างนอกผมก็ต้องอยู่คนเดียวสิ
เออเดี๋ยวนะแล้วเหลือคุณเพนกวินมาอยู่กลุ่มนี้ครับคุณอยู่กับผม
คุณแดง
อะไรครับ
คุณแดงทำไมไม่เปิดกล้องวงจรปิดล่ะ
นั่นสิคุณเหลือง
ก็มันเสีย
เอาแล้วคุณไม่บอกล่ะ
โอ้ชิบหายแล้ว
ไม่มีใครถามอ่ะ
อ่าคุณคุณฟ้า
ครับ
คุณอยู่คนเดียวใช่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่าว่า ก็มีคนเดินผ่านไปตลอดเวลาครับ
ถ้างั้นคุณมาอยู่กลุ่มกับผมผมไว้ใจคุณ แล้ว คุณอ๋อคุณคุณเป็นหมออยู่กับผมอยู่นี่หว่าเมื่อกี้คุณมาฝั่งนี้คุณน้ำเงินเร็ว อืมพวกเราสงสัยพวกคุณสามคนว่าไหมว่าไหม
ใช่ใช่
ใช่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 
อืมเดี๋ยวนะคนที่มีพิรุธมากที่สุดและอยู่คนเดียวมากที่สุดอืมคุณคุณไว้ครับคุณคิดว่าเราจะโหวตใครดีครับ
เอ่ออ่าไอไอเหลืองไอเหลือง
ฮะ
เฮ้ยคุณจะโหวตผมได้ไงผมก็อยู่ในห้องกับผมนะเว้ยคุณ
ก็กล้องมันเสียคุณไม่บอกใครเลยอ่ะ
เออใช่คุณมีผล
ผมไง
เออ
ก็คุณรู้อยู่คนเดียว
คุณรู้ว่ากล้องเสียแล้วทำไมคุณไม่บอกพวกผมอ่ะ
เออมันอาจจะลงมือก็ได้
ถามมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยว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 แต่จะว่าไปนะคุณเขาเป็นคนของผมผมก็คือเพิ่งมานี่ซึ่ง
แล้วผมมีเหตุผลอะไรต้องฆ่าด้วย
คุณคุณมานี่คุณมานี่คุณคุณเหลือง
มานี่
ตัดคุณออกเพราะว่าอันที่จริงแล้วฆาตกรมันมีก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออใช่
ก็คือ
คิดเรื่องนี้ไปเลย
ใช่ก็คือกลุ่มของพวกคุณเนี่ยใครอ่ะ
ผมสงสัยคนเนี้ย
ใคร
ฟ้าเนี่ยก็เขาไม่มีหลักฐานที่อยู่อ่ะ
ผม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 เติมน้ำอยู่ครับ
ฮะผมรู้แล้ว
ใครเหรอ
ผมว่าคุณสีตัวประหลาดเขาอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครเห็นเขา
ทำไมมาที่ผมอ่ะอาจจะเป็นสีขาวก็ได้นะ
อะไรผมอยู่กับคุณผู้หญิงคนนี้
ใช่
ผม
ผมว่าเขาแน่ๆเลยครับ
ฆาตกร
เออคุณคุณแน่ๆเฮ้ยจับมัน
ฆาตกร
หยุดนะ
ฆ่ามัน
ตัวมันให้เจอ
ไปไปคุณแล้วก็เอามันลอยเลยนะ
จับทิ้งในอวกาศ
ใช่ใช่จับทิ้งในอวกาศเลย
อย่าเข้ามานะเข้ามาจะฆ่าพวกแกหมดแน่
เฮ้ย
อาวุธอาวุธคุณแดงอาวุธ
เฮ้ย
วุธอ่ะวุธอ่ะคุณแดงวุธอ่ะ
เดี๋ยวถ้างั้นคุณคุณเปิดประตูแล้วผมจะต่อยเขาออกไปนะโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวผมจะลองเสียงดูคุณคุณเปิดประตูให้ผมแล้วกัน
หนึ่งสองสาม
เอาเลยฮึบ
เปิด
ฮึบ
เปิดแล้วผมเปิดแล้วผม
โอเคผมต่อยแล้วผมต่อยแล้ว
สวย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 
มันลอยไปแล้วอ่ะ
ไปซะ
ฮ่าลอยไปไกลเลยเอ้เราจับคนร้ายได้แล้วทุกคนครับเท่านี้เราก็สามารถกลับบ้านได้แล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็คนของเราก็ตายไปคนนึงคุณลุงใช่ไหม
เสียใจด้วยครับทีมคุณ
ใช่ครับโอเคแต่ไม่เป็นไรผมว่ารีบรีบไปบอกหัวหน้าแล้วก็กลับโลกกันเถอะครับ
ได้เลยครับได้เลย
ครับผม
เอ๊ะกลับบ้านดีกว่า
คุณแดงครับ
อ่ะครับ
ผมมีเรื่องจะบอก
ว่า
คือว่าผมต้องผมต้องอยู่ที่นี่ต่อครับ
อ๋อ
ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
เข้าใจแล้วฮะไม่งั้นเดี๋ยวที่นี่มันก็คงจะไม่ทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคได้เลยครับอ่ะแล้วคุณฟ้าน้ำเงินจะกลับไปกับพวกเราไหมครับ
กลับครับกลับครับ
เยี่ยมดีนะครับเนี่ยที่ยานลำนี้เนี่ยสามารถที่จะจอดที่เดิมได้อะเหมือน SpaceX เลยเดี๋ยวเราเข้าไปในกระสวยแล้วก็กลับโลกกันนะครับ
กระสวยหรือเปล่าครับ
เออนั่นแหละครับไป
ไปจะได้กลับบ้านเลยเว้ย
กลับบ้าน
บ๊ายบายครับ
ดีกว่า
บ๊ายบาย
ทำได้ดีและฉันก็จะส่งหน่วยอมองอัสที่ห้าไป
ครับหัวหน้าผมกำลังมันมือเลยครับ จริงๆแล้ว ฉันเป็นคนฆ่าทุกคนเอง ตายซะ มันมือจริงๆเลย แกตายซะ